ก็สวัสดีนะครับ พบกับ KZ.MOTO อีกแล้วนะครับ EP นี้เราก็จะมาใช้ ไอ้เจ้า Dominar บางจ๋าเนี่ยครับ จาก BAJAJ เนี่ย ขับไปทำงานในเมืองนะครับเรามาดูกันว่าการใช้ชีวิตกับรถคันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ขับไปทำงานตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7:30 ครับผม กับถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ ตอนนี้รถก็แบบว่า ไหลๆไปได้เรื่อยๆนะครับ รถไม่ติด เท่าไหร่มั้ง <laughs> นี่ก็ไหลไปได้แบบยาวๆนะครับ ดูจากการใช้งานแล้วสามารถใช้ในเมืองได้อย่างคล่องตัวนะครับ อัตราการเร่งเหรอ โอ้ทำได้ดีอ่ะ สูบเดียว ก็โอเคอยู่นะ ดูอัตราเร่งมันเดี๋ยว ปีดปาดปีดปาดจะทรงจะแซงอะไรก็แบบว่าไม่ได้รอรอบอ่ะMT อะไร07อ่ะ
ว้าว
ตอนนี้เรามีรถนำให้ด้วยนะครับ เป็นพี่ตำรวจทางหลวงนะครับ หยอกนะจริงๆเราตามเขามาเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราตามลายพี่ MT-07 ไปดีกว่า ตอนนี้มาถึงไฟแดงแยกอะไรเสนานิคมมา เรียกไม่ถูกเหมือนกัน สามารถไปได้แบบชิวๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ออกอะไรแงะแงะดูให้ดีก่อน บางทีเลนที่มันโล่งๆรถก็จะ อัดมาด้วยความเร็วแบบว่าที่เขาสุดที่เขามีนะครับ ต้องระวังด้วย เพราะว่าบางทีคนอื่นเขาก็ไม่ได้ระวังเรานะ ออกไปอยู่หน้าไฟแดงเราจะเจอกับรถอะไรบ้างวันนี้ ครับนี่ PER CB พี่ CB เอ๊พี่ ER ทำไมหม้อน้ำเขาออกมาอยู่ข้างนอกกันวะ เฮ้ยโอ้ยมีควิกชิฟด้วย ของจริงว่ะ นี่ก็คือการทดลองเอาไป ใช้งานในเมืองจริงๆนะครับ ออกไฟแดงไปแล้ว โอ้ดูดิใครจะแสดงอภินิหาร ไม่มีใครแสดงอภินิหารนะครับ หนึ่งสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ กับหนึ่งสูบสามหัวเทียนโหยทำไมมันเยอะขนาดนี้ เพื่อการจุดระเบิดเผาไหม้ที่เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงนะครับ ลิงโก้ด้วยแล้วกันอ่ะ ให้มันครบไป นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะ เลี้ยวซ้ายที่แยกเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวไปไม่ได้ โอ้เย่ อุจุบปุ๊บปุ๊บ ถามว่ามุดกันเหนื่อยไหมเหรอครับ ก็ไม่ได้เหนื่อยนะ มันก็แบบก็ประมาณ ก็ง่ายกว่า Versys นิดนึงอะรถตัวเองที่ใช้อยู่นะครับ เพราะว่าด้วยความสูงด้วยมิติรถอะไรด้วยนะครับ ก็ โอเคนะ สามารถมุดไปได้เรื่อยๆนะครับ บอกเลยเนี่ยมันก้ำกึ่งนะครับ มันกระจกเนี่ยมันก้ำกึ่งรถเก๋ง นะครับ เนี่ยก้ำกึ่งรถเก๋ง ก็ระดับรถกระบะ แต่ว่าไม่ถึงกับรถตู้เนาะโอ้ดับยังไม่ชิน ครับตอนนี้ เจอพี่ Versys นะฮะ ไปได้หรือเปล่าเนี่ย เหมือนว่าเลนเลี้ยวยังเป็นไฟแดงอยู่นะครับ เขียวแล้วเขียวแล้วไป ไปจากตอนนี้เข้าเส้นอะไร ประดิษฐ์มนูธรรมหรือประเสริฐมนูกิจเนี่ยสลับสับสนกันอยู่ถนนสองเส้นเนี้ย ไม่รู้อันไหนชื่ออะไรลืม นะครับก็ รู้สึกก็โอเคน้ำหนักมันก็กำลังดีนะครับ4 Dominar400 ตัวนี้ เนี่ยอัตราเร่งคือมันแบบทำได้ดีเลยครับอยากไปก็ไปในเมืองคือมันชูดได้ เนี่ยช่วงโล่งๆแล้วก็กดแป๊บเดียวร้อยแป๊บเดียวร้อยมันไม่ได้แบบว่า รอรอบอะไรขนาดนั้นอัตราเร่งมันแบบถือว่าจี๊ดจ๊าดนะครับในคลาสแบบว่าหนึ่งสูบ แล้วเร่งปี๊ดขึ้นมาได้ขนาดนี้มันก็โอเคนะครับสมเหตุสมผลกับเครื่องยนต์กับอะไรที่มันให้มา <laughs> บางคนงงเลยรถอะไรวะ <laughs> เฮ้ยแต่มันใช้ดีนะครับในเมืองนี่คือแบบโอเคเลยอะ เมื่อคืนนี้ก็ไปขี่เล่นแถวพระนครมาโอ้เสียงหายอีกแล้ว <laughs> คือก็ไปขี่เล่นแถวพระนครมานะครับ ก็สนุกดี นะฮะเอ้ยเจอรถซิ่งว่ะเฮ้ย เอ้ยมาเด้มาเด้มาเด้ เออ เอ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ เฮ้ยแล้วพี่เวอร์ซิสเขาแซงเราไปตอนไหนวะ เรามัวทำอะไรกันอยู่ นี่นะครับน้องๆหนูๆนะครับพ่อแม่พี่น้องมีลูกมีหลานนะครับรบกวนด้วยนะครับ หมวกกันน็อก นะครับ สร้างนิสัยให้เขาติดหมวกกันน็อกนะครับเพราะว่าหัวคนเราเนี่ยผมย้ำอยู่เสมอว่า หัวคนเราเนี่ยมันไม่แข็งกว่าปูนแน่นอนนะครับเป็นอะไรมาอุบิเหตุนะครับหมวกก็ มันก็มีแบบหลายเกรดหลายราคาเนาะผมว่ามันก็ไม่น่าจะเหลือบ่ากว่าแรงนะครับถ้าเทียบกับการเติมน้ำมันรถหรือว่า รถอะไรพวกนี้ครับมันก็ค่อนข้างอันตรายเนาะ ยังไงก็ต้องแบบว่าขับขี่ปลอดภัยอ่ะ โอ้ยรีบไปไหนได้ลูกพี่เข้างานบ่ อยากจะตามไปนะครับ แต่ว่า <laughs> ต้องไปทำงานด้วยนะวันนี้ วันนี้ก็แบบว่า เอารถมาขี่ให้แบบว่าได้ feel แบบว่า ขับไปทำงานในเมืองอ่ะมันมองภาพออกไหมว่าแบบ เป็นยังไงบ้างนะครับ ใช้งานในเมืองรถติดติดบ้างรถโล่งบ้างนี่เดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะเป็น นี่แหละ ลาดพร้าวปวดร้าวทุกเช้าเย็นนะครับ อ่าฮะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นะครับ ใช้ในเมืองเนี่ยแหละฮะ ขนาดลาดพร้าวเนี่ย มันก็โฟโฟนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่เจอช่วงพีคที่แบบติดมากๆของมันก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า ว่าดูมันก็ไหลๆอะ ก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไฟ LED เขาเนี่ยโอ้โห แจ่มแจ้งมากนะครับ เวลาแบบ ชาร์จไฟสูงอะไรเงี้ย มันเห็นชัดเจนดีแบบว่าเป็นจุดที่แบบ ทำให้เป็นจุดสังเกตได้ดีนะครับ ว่าลำแสงคือแบบว่า พุ่งตรงนะครับ แต่ว่า ส่วนนี้ก็อย่านำไปใช้จนมันเกิด แต่ว่าผลกระทบกับผู้อื่นนะครับ โอ้ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว